แม้ว่าตอนแรกอาจจะเริ่มไอเพียงเล็กน้อย แต่ว่าร่างกายของเด็กน้อยเขามีพัฒนาการของโรคอย่างค่อนข้างไวรวมถึงภูมิต้านทานที่ค่อนข้างต่ำทำให้โรคลุกลามเป็นหนักขึ้นในเวลาอันสั้นนะครับวงจรตรงนี้เราสามารถที่จะใช้แพทย์แผนจีนเข้ามาตัดทิ้งได้นะครับเริ่มจากการที่ระหว่างที่ยังไม่เป็นโรคเราก็มาเสริมภูมิต้านทานของน้องให้เรียบร้อยก่อนทำให้น้องสามารถมีภูมิต้านทานที่จะต่อสู้กับเชื้อโรคที่เข้ามาได้ แล้วก็ลดความร้อนของร่างกายน้องลง เพื่อที่จะทำให้ปัจจัยการเกิดโรคต่างๆเนี่ยมันสามารถได้รับการควบคุมได้เป็นอย่างดีนะครับพอเริ่มไอเราก็สามารถที่จะตัดตอนโดยการใช้การฝังเข็มครอบแก้วแล้วก็ยาสมุนไพรจีน ซึ่งยาสมุนไพรจีนของเราเนี่ยมีฤทธิ์อ่อนโยนรสชาติหวานทานง่ายมากครับเด็กๆทานได้สบายมากเลย รวมถึงการฝังเข็มเราก็จะใช้เข็มที่เล็กมาก ฝังน้อยจุดมากๆ โดยเน้นที่จุดที่เกี่ยวกับปอดและก็ทางเดินหายใจเป็นหลัก แล้วก็ครอบแก้วเนี่ยจะเป็นการไล่เชื้อโรคได้ดีมากเลยนะครับเด็กบางคนกำลังไออยู่เนี่ยพอเราครอบแก้วไปเนี่ยอาการไอเขาลดลงได้อย่างค่อนข้างเห็นชัดนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องให้แพทย์มาประเมินนะครับว่าร่างกายของน้องเหมาะสมกับการรักษาแบบใดบ้างนะครับแล้วเราก็มาช่วยกันตัดตอนวงจรอุบาทอันนี้ที่จะทำให้น้องๆไม่ต้องกินยาฆ่าเชื้อที่ถี่เกินไปครับ